หอมดอกผักขะแยงยามฟ้าแดงค่ำลงมา แอบแอบเขียดจะนา ร้องยามฟ้าห้องหวนหวน สวัสดีครับสวัสดีอีสานนะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผม มาที่แปลงนานะครับไม่ได้มาหลายวันนะครับวันนี้มาตัดหญ้าแล้วก็ เนี่ยมาเดินดูบรรยากาศรอบๆสวน เนี่ยผมคิดว่าเห็นฟ้าลายๆนะครับแบบนี้เห็ดมันน่าจะออกนะครับ บริเวณที่เคยเก็บเห็ดเมื่อ ปลายเดือนพฤษภาคมนะครับ โอ้ใช่จริงด้วยอันนี้แม่บ้านน่าจะเป็นแม่บ้านนะผมนะฮะ เนี่ย เอาถุงมาปักไว้ โอ้ นี่แหละครับเห็ดละโงกจริงนะครับ กี่ดอกเนี่ยเยอะมากเลยครับ โอ้โหกำลังจูมๆเลยครับพี่น้องเนี่ย อันนี้ก็สวยนะ อันนี้คือเห็ดละโงกที่ขึ้นอยู่บนคันนานะครับซึ่ง ใกล้เคียงก็จะมีต้นยางนาที่ปลูกไว้นะครับเนี่ย เห็นไหมครับบนคันนาจริงๆครับติดกันก็จะเป็นแปลงนาข้าวนะครับผม โอ้โห เนี่ยขนาดบรรยากาศแห้งๆนะครับฝนไม่ตกนะครับ เห็ดก็ยังขึ้นมาได้นะครับเป็นเห็ดละโงกจริงๆนะครับซึ่ง จากที่ผมเคยลงคลิปเมื่อชุดก่อนนะครับ ที่วิธีการ ขยายเชื้อนะครับ เห็ดละโงกมาราดมาบริเวณรอบๆรากนะครับ ของต้นยางนานะครับ ซึ่งเป็นการทำครั้งที่2นะครับ เห็นไหมครับเห็นมันขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเดินดูต่อไปดีกว่านี่ เห็นไหมครับ เราสามารถ ทำได้พิสูจน์ได้จริงนะครับโดยไม่ต้องใช้ไสยศาสตร์นะครับใช้หลักการ อิงทางธรรมชาตินะครับ เห็นไหมครับทุกอย่างมันเกื้อกูลซึ่งกันและกัน โอ้โหกำลังบานเลยครับนี่อันนี้ โอ้โหเห็นไหมครับขึ้นเป็นแถวเลยครับ กี่ดอกเนี่ย1 2 3 4 5 6โอ้โหเรียงกันเป็นแถวเลยครับ น่าภูมิใจจริงๆเลยครับ เนี่ยบริเวณข้างๆก็จะเป็นต้นกระเจียวป่าที่ผมขุดมาปลูกเป็น10 กว่าปีแล้วครับ ปลูกครั้งเดียวนะครับเก็บกินได้ตลอดเลยครับ เราสามารถที่จะแยกต้นแยกหน่อออกไป ปลูก ขยายพื้นที่เพิ่มได้อีกนะครับกระเจียวป่า เนี่ยโอ้โอ้โอ้ตรงนี้ เนี่ยดินแตก โอ้โหเนี่ย กำลังจะโผล่มาครับดินโผล่แตกแยกมาเลยครับเนี่ย เดี๋ยวดู ด้านนี้ก็มีอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับอีกฝั่งหนึ่งของคันนา มันจะขึ้นเป็นคู่เป็นคู่แบบนี้สวยงามเลยนะครับเนี่ย ซึ่ง ถ้าฝนตกดินชุ่มๆนะครับผมว่ามันดอกมันจะใหญ่ดอกสวยกว่านี้นะครับ แต่นี่สภาพอากาศที่มัน ฝนไม่ตกมาเกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วครับ สภาพอากาศที่ค่อนข้างแห้งแต่ว่าเห็ดก็ขึ้นได้บูนี่ ตรงนี้เห็นไหมครับ อันนี้มันขึ้นอยู่ บริเวณ งานนาเลยนะครับเห็นไหมครับต้นข้าวที่หว่านไว้ครับ มันก็ <laughs> ขึ้นได้นะครับเนี่ยสองดอก กำลังบานเลยครับเห็ดละโงก เนี่ยใกล้กันก็บริเวณขอบคันนานะครับมันก็ขึ้นอยู่แล้ว เนี่ยตรงนี้ โอ้สองดอก นู่นด้านบนก็มีอีกนะครับ เนี่ยกำลังโผล่เลย สองเลย โอ้ ขึ้นมาเป็นคู่เป็นคู่หรือว่า หวยงวดนี้วันที่1 สิงหา 2564เนี่ยจะออกมาเป็นเลขคู่หรือเปล่า โอ้โหดูตรงนี้นะครับ มันขึ้นมาแบบ จะแย่งกันขึ้นเลยครับกี่ดอก1 2 3 4 5 6ตรงนี้ด้วย โอ้โห นี่นะครับเรียกว่า ผลพลอยได้จากการ ปลูกป่านะครับปลูกไม้พวกตระกูลยางนานะครับ หรือว่าไม้อื่นๆนะครับก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์ จากร่มเงาจากลำต้นกิ่งไม้กิ่งก้านสาขาแล้วนะครับ ก็ยังมี สิ่งที่เกื้อกูลกันนะครับ คือเห็ด ธรรมชาติให้เราได้ เก็บกินนะครับเป็นสิ่งที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ ให้แก่มนุษย์เรานะครับซึ่งถ้าเราเคารพธรรมชาตินะครับธรรมชาติก็จะ ให้ตอบแทน นะครับ เป็นอาหารให้แก่มนุษย์เราเป็นอย่างดีเป็นอาหารที่ปลอดภัยจากธรรมชาตินะครับเพราะว่า พืชตระกูลเห็ดนะครับถ้าบริเวณใดที่มันมีสารเคมีมันก็จะ ไม่ขึ้นนะครับ ยังมีต้นยางนาอีกหลายต้นที่ผมเพิ่งทำการรดเชื้อไปเมื่อประมาณ ปลายเดือนพฤษภานะครับอันนี้ก็ยังไม่ได้ไปดูเลยว่ามัน จะขึ้นหรือเปล่านะครับ โอเคครับเดี๋ยวช่วงเย็นก็จะมาเก็บเห็ดกันขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม นะครับ